สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะมีข่าวดีจะมาบอกนะครับ คุณจำไอ้พวกSerendibyte แล้วก็ไอ้ Original Hum ได้ไหมฮะ นี่ฮะแนวหนึ่งนะแนวหนึ่งนะ ไปแนวไหนก็ได้ให้เจอตัวมันนะครับ ตอนนี้มันมีของมาใหม่ไว้ทุกคน นะฮะเห็นไหม นี่ Union Weapon Box นะฮะจะเป็นพวก วัตถุดิบในการสร้าง 3 3 3ถึง38 นะครับ ก็คือน่าจะเป็นสูตรใช่ไหมโอเค มันมีแลกแล้วนะทุกคนเห็นไหมฮะไอเทมใหม่นะครับ อย่าลืมมาดูนะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้ไปเลยแล้วกันสีทอง1อันแล้วก็อันนี้2อันครบเฮ้ยไม่ได้ดิแต่แค่2สีทอง2อันมา จัดป้ายมาเปิดกันฮะผมไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะฮะ เรามาดูกันนะ accessory เหรอคืออหย่างว่า คลิกขวาได้ไหมได้อ๋อมันเป็นพวกของสูตรต่างๆเห็นไหม Magic Leather Glove สูตรต่างๆคือแบบ สูตร Abyss สูตรอะไรเนี่ยอาวุธมีไหมไม่มีมีพวกของ Accessory Zodiac นะครับฉะนั้นใครที่หาไอ้ Serendibyte กับไอ้ Original Hum นะฮะอย่าลืมมาแลกนะครับดูนะ Serendibyte ผมมีไหมมีอยู่441อัน แลกไป ว่าแล้วก็ไป เราเล่นนะฮะก็ดู Silver นะมันมีไหม เย้มีเหมือนกันเดือนหนึ่งซื้อได้แค่2ชิ้นต่อเดือนนะครับฉะนั้นวันนี้วันที่29อีก2เดือนนะครับมาซื้อได้คุณอย่าลืมนะอย่าลืมมาซื้อนะจ๊ะเดี๋ยวผมมีก่อนผมมีไอ้ Serendibyte ไหมเนี่ยดูก่อนเอามาได้ให้หมดเลยเพราะตอนนี้ผมคงไม่ต้องมาซื้อไอ้พวกการ์ด EP แล้วมันเต็ม Union เอ้ยไม่ถึง 2,000 ถึงปะวะเออถึง 2,000 นี่ว่า จัดปะ อย่าลืมมาแลกนะรีบดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ 2,500 ซื้อไป มาเปิดกันมาเปิดกันเออเรามาดูดิว่าไอ้กล่องนี้มันได้อะไรบ้างเนี่ยสตาร์ต้าเลเปียครับลองดูไอ้กล่องนี้ก่อน อย่าลืมมาแลกนะ คนที่ไปลงอมโมเนียบ่อยๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ย ว้าวมาก อักษรรูนมายัดขี้หูไงวะอีเวน มาดูกล่องทองกัน สูตร accessory นะครับ อัปเกรดอะไรวะ เอ้ยของดีอยู่ว่าวะ ดูขอให้ได้ของดี อัปเกรด Will of Argus โอ้โหเอ้ย โอเคมาดูกัน อันนี้อะไรเนี่ย Will of Argus คิตตัน1โอปอลคุณภาพสูง อัปเกรดอบิท โอเคมันน้ำตาเทวทูต ไม่ดีเลยว่ะได้มานะฮะเมื่อกี้ได้อะไรมานะอ๋อไอ้นี่ใช่ไหมอย่าลืมมาแลกกันนะทุกคนเดี๋ยวผมแจ้งเตือนก่อนที่เห็นประกาศไอ้ลูเซียนน่ะเนี่ยตรงเนี้ยจำได้ใช่ไหมสีเหลืองอ่ะ ก็มาจากไอ้ตัวนี้แหละนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ